สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตโครงการเราชนะ สแกนหน้าไม่ผ่าน แก้อย่างไร จะต้องทำอย่างไร ให้ได้รับสิทธิ์เราชนะ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ความคืบหน้าคนได้รับสิทธิ์เราชนะ ยังพบปัญหายืนยันตัวตนไม่ผ่าน โดยเฉพาะในขั้นตอนสแกนใบหน้าไม่ผ่าน แบบนี้ต้องทำอย่างไร มีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ มาตรการเราชนะ เป็นมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ โดยรัฐบาลมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้ เจ็ดพัน บาท ซึ่งเงินดังกล่าวไม่ได้โอนให้เป็นเงินสด แต่เป็นการจ่ายผ่านแอปเป๋าตัง อัปเดตความคืบหน้าล่าสุด พบว่าประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวนมาก ยังคงมีปัญหายืนยันตัวตนไม่ผ่าน โดยเฉพาะการสแกนใบหน้าไม่ผ่าน จึงทำให้ไม่สามารถใช้เงินในแอปเป๋าตังได้ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ หากเกิดกรณีแบบนี้ สแกนใบหน้าไม่ผ่าน ต้องแก้ไขอย่างไร สำหรับการสแกนใบหน้าไม่ผ่าน ขณะที่ยืนยันตัวตน ใครที่ตรวจสอบสิทธิ์เราชนะ แล้วพบว่าตัวเองได้รับสิทธิ์แน่ๆแล้ว และเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตน แต่สแกนใบหน้าไม่ผ่าน สักที มีวิธีการแก้ไขปัญหานี้สองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่ง ไปยืนยันตัวตนอีกครั้งที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาธนาคารกรุงไทย มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เปิดแอป Google Map จากนั้นค้นหาคำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทย ยืนยันตัวตน เพื่อค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาใกล้บ้าน เมื่อค้นหาตู้เจอแล้ว ก็ให้ถือบัตรประจำตัวประชาชน ไปทำการยืนยันตัวตน ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย เลือกเมนูยืนยันตัวตน ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประจำตัวประชาชน ยืนยันให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน เสียบบัตรประจำตัวประชาชน ระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จ นำบัตรประจำตัวประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นอันเสร็จสิ้น ทั้งนี้สำหรับผู้ที่จะไม่ไปทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทา หลักฐานที่จะต้องใช้คือบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้น ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม สำหรับวิธีการที่สอง ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา วิธีนี้ก็สามารถแก้ปัญหาการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ผ่านได้เช่นกัน โดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาใกล้บ้าน คุณก็ยังสามารถไปที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา โดยตอนนี้ทางธนาคารมีเคาน์เตอร์สำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องของการยืนยันตัวตนของโครงการเราชนะโดยเฉพาะ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เข้าไปที่เจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่ทำการเรียกคิว ให้แจ้งว่ามาขอแก้ไขยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ผ่าน พร้อมยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้เจ้าหน้าที่ แจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนในแอปเป๋าตังแก่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะรีเซ็ตระบบให้และให้เรากลับไปทำตามขั้นตอน ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังอีกครั้ง เสร็จสิ้นในขั้นตอนการพบเจ้าหน้าที่ ขั้นตอนต่อไปคือ ให้เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา แล้วกดไปที่การเข้าใช้งาน G-Wallet และทำการยืนยันตัวตนผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอีกครั้ง ขั้นตอนต่อมาระบบจะเมนูการถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน และสแกนใบหน้า ซึ่งก็ทำผ่านได้ง่ายกว่าเดิม หรือบางกรณีเจ้าหน้าที่จะแก้ไขให้โดยที่ไม่ต้องสแกนหน้าซ้ำ ก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านได้ง่ายๆขึ้น ลำดับสุดท้ายเมื่อสแกนหน้าผ่าน ก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า ยืนยันตัวตนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รอรับเงินเราชนะได้เลย สามพัน บาทนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม